ล่างแล้วพี่มีตัวอยู่
เฮ้ยมันอยู่บน
โอเคครับ
ข้างล่างแล้ว
หัวเรา
มีจัดดิ ฟาร์มก่อนเลยคนที่คนทางอุ้ยหน่วง
อุ้ย
ได้ปืนแล้ว
โดนก่อนเลยวะ เพื่อนกูโดนก่อนเลย เฉย เอาเบอร์สี่ว่าไงครับเบอร์สี่
โชคดีนะ
ไม่มีตัวใกล้ๆกูอะ ดาวดาวดาว
เดี๋ยวดาว
หนีก่อนปล่อยปล่อย ไอ้เหี้ยมันจิ้มกูจิ้มกู
เจ็บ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 
ไม่เจ็บเลย
เจ็บมาก
เจ็บแล้วดาวแล้ว มันมีซองเมื่อไว้ตัวเนี้ย เออว่ะเฮ้ยถ้าทีมเองมาเห็นเนี่ย ผมบอกเลยนะ
โอ้โหหวยเอ้ยโหเปิดตุ้มกลายเป็นโกโก้คันไอ้สัตว์
เตะออกแคนได้เลยคนเนี้ยเสื้อขาวเมื่อกี้ เหลือไม่600แล้วแป๊บหนึ่งว่ะมันชุบกันเปล่าวะไอตัวในตู้อะ
เฮ้ยระวังเลยมีเยอะไอ้ตรงเยอะเยอะตรงกลางอะเยอะตรงนั้นตรงที่กูตายอะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวขอชุบกัน
Double kill.
ไอ้ตายจริงตายจริงตัวนั้นตายละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้คันอะ
เดี๋ยวชุบ600นะถ้า มีตัวใกล้ๆกูอะใครวะเพื่อนเหรอเออใช่ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับหนูฮาโตะฮาโตะหนูอะไรหนูท่ออะไรเนี่ย รอแป๊บนะครับรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันจะมาทางขวามันจะมาทางขวามันวิ่งมาเต็นท์ขวาแล้ววิ่งมาเต็นท์ขวาแล้ว
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเคสวยงามน้องชาย
นี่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 ดูหน่อยดูหน่อยเต็นท์ขวาเต็นท์ขวา
ตึงจัด
เต็นขวา
อีกตัวหนึ่งเป็นขวา
นี่นี่นี่อยู่ขวานี่อยู่ขวานี่อยู่ขวานี่
หน้ากูปะ นี่ใช่ไหม
นี่ตรงกูนี่ตรงกูนี่ไม่ใช่นะมึงตรงกูเนี่ย
โอเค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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่หน้านี่เลยใช่ปะ
เฮ้ยมันจะวิ่งออก
ชิดก่อนชิดก่อน
มันจะวิ่งออกจะวิ่งออกมันจะวิ่งออก
พี่มาแล้วจ้า
ตีนขึ้นเดี๋ยว
เนี่ยมันวางกลับเนี่ยมันไอ้ตู้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโอ้โหเต็มตีนในสัตว์เลย
จะดาวจะดาวจะดาว
เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
กูบอกอยู่ว่ามันวางกลับเฮ้ยโอ้โหแบบ
เสียงมันดีเลยนิดนึงไอ้แค่เต็มตีนกูเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเนียนชุบสวย
ขอบคุณนะ
กับระเบิดมันไม่มีแล้วรอบเนี้ยเต็มที่เลยกองพวงไอ้ตัวเนี้ยเจ็บปะเจ็บปะเจ็บปะ
เฮ้ยเจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บ
ค่อยเล่นค่อยเล่นเอ้ยมันตายนี่
ตัวหลังยิง
ตัวหลังยิงใต้บอก่อนใต้บอก่อน
โดนตัวหลังยิง
มาแล้วมันมาจิ้มแล้วมันมาจิ้มแล้ว
มาแล้ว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 
เฮ้ยมันยิงว่าวมันยิงว่าวไอ้เฮียชิดมันดีตัวเนี้ยไม่เป็นว่ะ เอามันดี ระวังซ้ายน้องชาย ปาเจ็บเบลเจ็บจัดเจ็บจัด
เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บมาก
เจ็บจัดเลย สวยหลังเข้าเบลหลังเข้า
ร่วงร่วง
หลังเข้าซ้ายซ้ายซ้ายบนเขาฝั่งบนเขาขวา ไอ้เฮียมากันเต็มเลยว่ะปั๊มยาปั๊มเลือดปั๊มหนองกันไอ้เฮียหนีออกออกเบลออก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 อยู่ไม่ได้
มาแล้ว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  อุ้ย
อยู่ไม่ได้แล้วใจเย็นว่ะ มุมไม่ค่อยดีเลยว่ะมุมเนี้ยย้าย position เล่นไปเล่นขวาสุดเลยได้ปะ ว่าไงหนูท่อหนูท่อครับฟาร์มอยู่
ไม่มีกระสุนเลยพี่มีกระสุนเปล่า ให้ผมหน่อยพี่
แบ่งกระสุนให้น้องมาหน่อย
AR สวย บนนู้นอ่ะ
ดาวดาวไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบดาวนะเจ็บจัด
ดาว จะดาวแล้ว ฝั่งนี้มาตัวหนึ่งพี่
รอเอ้ยหลังเข้า
ฟังมา ฝั่งเข้า
โอ้ย
โอ้โหทำได้ไง
สวยหนูท่อสวย
อุ้ยสวย ไปเลยหนูท่อไปเลยหนูท่อไปเลยหนูท่อไปเลยยิงลมแล้วไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ชุบได้ปะน่ะ
ชุบแล้วมันชุบแล้ว
ชุบได้ปะน่ะ
มันชุบกันแล้ว
เอาดิ
สามตัว
เอาดิจะหมดตี้หรือไม่ตี้กูเนี่ย เออไม่ยิงพื้นสิเพื่อนไม่ยิงพื้น ไม่เป็นไร
ไม่เห็นนะแล้วเพื่อนไม่บอก
มันมามันโถมแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย มาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
มันมาไม่
น่าแล้วกันไป
กูมั่นจัดเลย
อ่ะ เดี๋ยวดิมีใครมาเปิดผู้รับสมัครรอบที่3โลมาสีเทาอ่ะ ตึงนะเราอ่ะ
กดเลยพี่กดเลยหรือเปล่า
สวย กดเลยใช่ไหมครับ
เออ
แต่ไปครับเปิดไมค์ทั้งเกมได้ไหม
ได้นะ
ดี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 เลยดีเลยดีเลยดีเลย
ไม่ผมชัดปะ
แล้วไมค์ผมชัดปะ แล้วไมค์ผมชัด
ไม่ผมชัดปะ
ไมค์ผมชัดปะครับพี่
ชัดเลย
หรอครับ โอ้
โหไม่ชัดปะ
ชัดครับชัดทำไมผมเนี่ยชัดไหมครับเนี่ย
ชัดปะ ชัดอะไรอ่ะ
ชัดเจนเลยว่ะ
ไอ้ยา
เอา
โอ้ยเบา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 
เบาเบาขี้หูจะหลุดเที่ย
หูหู หูไปแล้ว ใช่ใช่ ลงไหนพาลงเลยพี่
เอ้ยแล้วมันเครื่องมันแรงจังวะไอโฟนอะไรวะเนี่ยไอโฟนอะไรวะ
ไปตรงนั้น ลงลงพีกลงพีก
หืม บราซิเลียดิ
ไม่โพชิกิโพชิกิ
จริงๆอ่ะเราต้องลงที่อื่น นู่นอ่ะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
อะไรวะ
เฮ้ยหนึ่งที่นะ
ทะเลทรายเพื่อน
ความจริงต้องลงโพชิกิโพชิกิ
อ่าใช่ที่ไม่ดีหอนาฬิกา
ไม่ต้องลงโพชิกิ
ยังมีตัว
จัดเลยจัดเลยเนี่ยมีกี่ตัวเนี่ยเออชิว
เขาเป็นใครวะเขาเป็น
แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ได้ปืนแล้ว
ใครวะผมได้ซองยาว
ๆขออะไรปะ
เขาเป็นใครวะ เอาดิ
ขอดิ
เอาดิยิง ยิงมัน
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะหาอยู่
อ้าว
หน้าผมตัวนึงหน้าผมตัวนึง
ใกล้กูเลยใกล้ๆกูเลยเฮีย
ปีนขึ้นละโอเคโอเคโอเคขอ ขอเลย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ ตายเฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
จะตายแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พบศัตรูแล้ว
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
ตรงหันมายิงตรงนี้หน่อยตรง
เคเพื่อนเคเพื่อนเคเพื่อนมากูมาละ
ดาวหนึ่งเพื่อน
มันยังอยู่ปะมันยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อ้อมมาหน่อย
โอ้เจ็บเจ็บกูยิงใส่หัวแม่ตีนมันไอ้เหี้ย
หายละ
เอาดิเอาดิเป็นลิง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 อยู่เป็นลิงอยู่
พบศัตรูแล้ว
ใจเย็นเพื่อนรอก่อน
ชิดละชิดละน้องชิดละชิดละน้องชายขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวตัวเนี้ยเออสวยชุบก่อนไอ้ที่กูตายสัตว์เอ้ย
เป็นไรอ่ะโหพี่
ขาอ่อนว่ะขาอ่อนว่ะโทษทีโทษที พอดีวูบครับมดกัดตีนเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนแถวนี้มีคนแถวนี้
เอ้ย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 เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเจนว่ะเจนว่ะ
ดีขึ้นแล้ว
เอามาดิเอามาดิลุมหน่อยโลมาโลมาเข้าเพื่อน
ได้ได้
โอ้ไม่ผมมี
โลมาเข้าหน่อยเอาตัวขาวตัวขาวสวยสวยนั่นแหละทำดีเพื่อนเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายโอ้ย
ไอ้เหี้ยจับปืนผิดอีกเว้ย
ขอบคุณนะ
เกมสามกูนี่มันเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยมีคนอีกมีคนอีก มีคนอีกมีคนอีกมีคนอีก
ชุบก้อนชุบก้อนเนี่ย
ได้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 
ไอเบอร์สามไปเบอร์สามไป
อ่อนจังเบอร์สาม
โอ้โห นอกนั้นแข็งนะครับ
เฮ้ย
มีแค่ในเกมอ่อนน่ะ
เฮ้ย ที่มันเป็นไหนหมดเนาะ
เล่นไปแขกไปนี่ไม่เอาแล้วเว้ย
เฮ้ย
อยู่
ไม่มีสมาธิ
ใจเย็นหนุ่ม
แถวนี้แหละ
ในการเล่นว่ะ
ใช่ถ้ามีสาวนี่แข่งตั้งนานละ
โดนเพื่อนยึด2-3ไปอ่ะโอ้โห
ใช่ครับ
ใครเอาไปวะ
เพื่อนหาปืนมาแลก ผมเล่นตัวอยากเล่นตัวก้อนกับสองควงอ่ะพี่หาให้หน่อยดิ
โอ
เนี่ยตรงครั้วเนี่ยตรงเนี้ย
ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปเอาไม้หน่อยครับ
สวยครับ
ของอยู่นี่
นี่สองสามมาเอาครับของใครไม่รู้
สวยสวยสวย สองใครไม่รู้ไอ้เหี้ยสอง
ขอบคุณนะ
สองใครไม่รู้อ่ะ
ขาอ่อนนะ
ของอยู่นี่
โอ้
ขาอ่อนด้วยอ่ะใช่ปะ ไอ้คนเนี้ย
ใช่
ใครไม่รู้อ่ะเฮ้ย
ตีมันหายไปไหนวะ
อ่อนจัดเมื่อกี้แบบลมแดด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้มือแก้มือเดี๋ยวอาจจะมีล้มรอบที่สอง
ไปในหมุนได้ไหม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ไม่ใช่นี่หว่า
เสียงแม่งเหมือนบาวานเลยว่ะเขาเป็นใครวะ
ใครวะ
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 ใครอะ
เสียงแม่งคุ้นจัดแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นใครวะ
คุณไรอะ เฮ้ย ใครอะ
เฮ้ยเสียงมันใครวะ
ไม่ถึงใครอะ
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์หนึ่งนั่นแหละหมายถึง
อะไรวะ
ไม่ใช่ครับ
เบอร์หนึ่งเลย
อะไรวะ
แค่คนธรรมดาครับ
มันธรรมดาเสียงมันไม่ขนาดนี้นะคนธรรมดาเนี่ย
หา
เสียงมัน
อสุจิ
ธรรมดา
ไม่ใช่
อะไรวะ
ธรรมดาจริงธรรมดาจริง
แบบนี้อ่ะ ไม่ใช่แบบนี้อ่ะเสียงคนธรรมดาเดี๋ยวต้องไปหาดูละ
โอ้โหเราไม่ใช่คนดังเราเปิดลำโพงเบา
ฮะ
ฮะ
ฮะ ช่างมันเถอะครับไม่เป็นไร
เปล่าไม่มีอะไรปะ
อสุจิอะไรวะ
ลาดีกว่าเพื่อน
มันเป็นซีเล็กหรือเปล่าวะมันเป็นใครวะไอเบลไปส่องมาดิใครวะกูคิดใครไม่ออกกันตอนเนี้ย
มั่ว มั่วแล้วเพื่อนมั่วแล้ว มั่ว
ใครวะ
ไม่
แล้วเพื่อน
มันต้องเป็นใครสัก
เขียนเลย
เรา
คนหนึ่งอ่ะ
เราธรรมดาอยู่แล้ว
คนแน่ๆไม่ใช่แย้แน่นอน
ธรรมดา โอเคจัดไปจัดไปตามนั้นเองจะได้ติดนั้นเลย
ใช่ไหม
มีตัวเชื่อกูหน้าตู้นั่นไงสัตว์ยิงกันอยู่อะ
รออะไรล่ะ
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
รออะไรอ่ะ
สวย เวอร์
อัปเดตเฮียลุมดิ
ขอ
ขวาสุดขวาสุดสวยดาว
จะดาว สวย ดันนี่รออะไรอ่ะ
วุ่นวายเกมมิ่งหูยไอ้น่วงไอ้น่วงเจ็บน่วงเจ็บจัดเลยน่วง อุ้ย
เขายาวแล้วเนี่ยดักวงเนี่ย
หลบก่อนหลบก่อนว่ะไอ้เหี้ยโอ๊ะเอ้า
ดาวจะดาวโอ้โห
โอ้เสียกูล่วงว่ะ
เอ้าโอ้โห
สะพานหักว่ะ
<laughs> เป็นไรอ่ะ อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจโลมาเขาอยากเล่นน้ำ
สะพานหักเพื่อน ใช
ใช่
่
เออโหมันต้องมีแก้ตัวแก้ต่างเลยดิวะแก้แตก
แล้วมันอยู่ไหนวะตัวเนี้ย
จะดาวจะดาว
แตกแตก ตรงตู้อ่ะอยู่ตรงตู้อ่ะ
ขอ
ตรงตู้อ่ะเห็นปะ
ขอเลยขอเลยตัวเนี้ย
สวยงามสวยงามครับสวยงาม
ร่วง
ฮะ
สวยไอ้แค่มันมีอีกตัวปะ
มี
ไล่วอลก่อนขอฟาร์มของชิวๆ
อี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 
ที่ดีที่ดีเพื่อนเขาแจ้งมา เพื่อนเขาแจ้งความมาละส่งขึ้นสอนอเรียบร้อย ที่ดีที่ดี
เบิด ระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้คัน
สองควงเหรอวะ
ใช่
ไม่เอาอ่ะ ยิงคนไม่ให้ตายสองควงมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งกูยิงเข้าหัวไปเม็ดนึงไม่ตายสัตว์โดนตัวเม็ดเดียวแตกเลย
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตซื้อสโคปสี่
จัดไปเลยน้องชาย
อ๋อ
นะ
แต่ว่าตัวข้างบนมีตัวหนึ่งเมื่อกี้
ไปดิพี่ดิพี่ดิ กำลังไปด้วยไปด้วยไปด้วยรอหน่อยรอหน่อยไอ้เหี้ยมีตัวใกล้ๆ
รออะไรล่ะ
อันน่ะ
กูเนี่ยบนบ้านกูเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่บนบ้านกูอยู่บนบ้านกู
เอ อตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้น
เป็นบ้านผมเลยผมบ้านผมเลยโลมาสวยโลมา
ไอ้นี่ทำตึงไอ้นี่ทำตึง
ผมเซ็ต
จะดาละจะดาละ
ตึงเหรอวะ ตึงเหรอวะเรียบร้อยเรียบร้อย
ดาวดาวดาว
ดาละ
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห กำลังเซตระเบิดงามๆเลยเมื่อกี้กะจะฝากระเบิด
มี ในโดนมีอีก
จะฝากไอ้เนี่ยอะไรวะของฝากจากปัตตานีอ่ะลูกเกี้ยงระเบิด เอ้ยกับระเบิดกูแตก ข้างหลังมีชัวร์นั่นไง ตู้อยู่ตู้นะ ตู้ชุบอ่ะ มันไม่โผล่แล้วว่ะไปไหนไม่รู้แล้วว่ะ
เดี๋ยวเราเคลียร์ตัวข้างหน้าก่อนเลย
จัดไปจัดไปครับจัดไป
ตัวเดียวตัวเดียว
มีตัวลงรถสี่ขา บิ๊กฟุต
ฮะ
<laughs>
ซ้าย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 
โอเคครับโอเค
เอาเปิดหัวเลยแล้วกันคมคม ไหนวะมันหนีมันหนี
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
มันหนีเหรอ
เขา อยู่บ้านข้างหน้าเนี่ยบ้านข้างหน้าเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านแตกบ้านแตกหัวแตก
วิ่งวิ่งวิ่งอยู่หลับไปแล้วอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เชนี่เอ้ยหัวไม่แตกว่ะ
เฮ้ยมันปั๊มยามันปั๊มยาว่ะไอ้เหี้ยเอาแม่งดี
ขอเลยแล้วกัน
เอาเร็วเร็วเลย ออฟจิ้มอ่ะ
ไม่ดาวว่ะ
หัวแตกอันนี้หัวหลุด
สวยเพื่อน
บนมีอีกบนมี
หัวหลุดเลยแบบหลุดจากบ่า
บนมีบนมี
สวยงามไอ้เหี้ย ไหนยิงวะไหนยิงวะ
เหี้ยหลังลอยกู
บนมีสองตัว
บนไหนวะ
โดนจิ้มไหวเหี้ยโดนหลอยดากอย่างกับคิวเลน
ที่เรามา
เจอละ
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่
เจอละไอ้บอลเขา
เอาขาววะตรงไหนวะเพื่อน ไม่ขาวหมดเลย ว่ะขาวผ่อน
M M W W W บนเขาบนเขา
เลยว่ะ เห็นละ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  ข้างบนวะ ข้างล่างไง
เจอละ
เฮ้ย
เจ็บเจ็บล่างเจ็บ
เฮ้ย บน
เออ
มาบนมาบนมา
เพื่อนตามมาตามมาปั๊มยาละ
โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป มา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ระวังระวังขวาเราอะ
จะดาวแล้วเพื่อน
ตายหนึ่ง มีอีกมีอีก
สวยสวยสวยกำลังเข้ากำลังเข้ากำลังเข้าให้
เฮ้ยหลังมาอีกเฮียเต็มเลย เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
มันไม่ดาวอ่ะ EP ว่ะ EP ว่ะ ดาวลองกับระเบิดนะ
Triple kill.
กระเพงกระเพงนี่
ไอ้เชี่ยนี่โคตรอึดอ่ะสวยทำดีว่ะทำดีทำดีทำดี
ไหนว่าไอตัวลอยวะ
เอาไอ้ตัวหลอยดิไอ้เหี้ยเห็นแม่งแจมเห็นกูยิง
เปิดมา นี่ไงตัวลอยเนี่ย
หัวแตก
เมื่อไหร่นี่แจมตลอด
หัวแตกนี่ไง
ชุบน้องก่อนชุบน้องก่อนเฮ้ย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 
เฮ้ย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  มึงชุบกันทำไมวะไอ้สัตว์
เอ้ยเอามันดีเอามันดีเดี๋ยวเอา
หัวแตกเพื่อนหัวแตกแล้วชุบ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 
ไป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 โอ้โห
โอ้ยเอ้ยเป็นดาวแล้ว
เอ้ย มันเป็นใครวะข้างบนเหรอ
ยิง
เหี้ยนี่หัวหลุดแน่
สามไม่หน่อยสามไม่หน่อย
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวผมลงไปช่วยให้เล่นเลย
ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ
ไอ้บอลหลังเพื่อนอ่ะเออมันตายมาแล้วยิงหัวโอ้โหเลยอะจูบ
แต่เมื่อกี้ โอ้ยเฮ้ย แม่ง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน
พากเพื่อนกูไปได้ไงวะ เชี่ยนี่
เอ้ยโลมาไม่งเอ้ยโลมา
ปั๊มยาก่อนวะ
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
เอาดิโอ้โหอะไรจะไม่เอาวะ
ขอบใจเพื่อนขอบใจมาแล้วมาแล้ว
เออไปช่วยเบอร์สี่ก่อนวะช่วยเบอร์อ้าว
โอ้โห
เอาน้องกู เอา
ขออนุญาตลงที่เดิมก่อน
ตัวนี้
จัดไปจัดไปไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
สองตัวเลยพี่ เดโมสุครับ
วุ่นวายวุ่นวายว่ะเฮ้ยเอ้ย
โอ้เหลี่ยมครับ
เจอแต่ตีนนั่นน่ะ
โอ้
ไอ้น่วงน่วงน่วงใจเย็นว่ะน่วงกูมาละกูมาละน่วง น่วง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 เข้าน่วง ดาวน่วง
สวยสวย
ไปชุบชุบน้องก่อนชุบน้องก่อนชุบน้องก่อน
เฮ้ยตีนขึ้นมา
Quadra kill.
มามามา มาละมาละ ยังไม่ได้อยู่กับโลมาสีเทาไอ้น่ะโลมาสีเทา
กำลังลง
ไอ้เหี้ยสองตัว
เอ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
มันมาป่ะมันมาป่ะมันมาป่ะทีมมันอ่ะ
ศัตรูอยู่ใกล้ๆพบศัตรูแล้ว
นี่ไม่สองตัวสองตัว
มันกดไม่ได้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันสามกุยแล้วมันไม่ได้เล่นเลย เอาให้ได้เพื่อน
เออเอาดิเอาดิเอาดิดาวน่ะดาวน่ะดาวน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วแข็งใจไว้แข็งใจไว้แข็งใจไว้
ชุบได้ชุบได้ เฮ้ยชุบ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 
ใจแข็งอย่างเดียวนะใจแข็งอย่างเดียวนะ
สวยเพื่อนโอ้โห อย่างอื่นแข่งได้ไหม
ใจเย็นว่ะ
ขอบคุณนะ
เราจะไม่ไปเชิงนั้นเพื่อนอันตรายนี่
โอเค
เอ้ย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  ไอ้เหี้ยบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กำลังฟาร์มของเลยอ่ะ โอ้ แม่งมันพลาดช่วงเวลาดีๆอย่างกูอ่ะ
มาแล้ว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 
กำลังฟาร์มไอ้เหี้ยมึงรู้ปะ มีความสุขที่สุดแล้วตอนฟาร์มเนี่ย คือมันอยากตายมากใช่ปะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
มาดิเอ้ย ขวาขวา
ขวาเหรอ
ขวามาขวามา จริงๆครบให้หน่อยนะข้างบนอ่ะ เอามันเจ็บๆว่ะขึ้นขึ้นขึ้นไปคนน้องน้องขึ้นน้องน้อง
ได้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  เฮ้ยมันลงหนึ่งมันลงแล้วมันลงแล้ว
น้องน้องขึ้นไปดิสวยน้องกำลังไป มันอยู่ปะ อ้าวมา มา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 
เฮ้ยมีตัวลงมา หนีหนึ่งตัวเนี่ย
อยู่ข้างในอยู่ข้างในกูเห็นละ ยิงรถทิ้งก่อน โอ้โหย โอ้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 กูจะล่วงกูจะล่วงกูจะล่วง เรามีเครื่องดีดอยู่เพื่อนเรามีเครื่องดีดอยู่
โอ้ข้างหน้าเต็มเลยเพื่อน
ตรงไหนวะ
นี่หน้าเพื่อนเราอ่ะ
ตรงลงมาตรงลงมา มาก่อนวะ regroup มากูมาละ
สองตัวเลย
ไอ้เหี้ยในน้ำในน้ำก็มีในน้ำก็มี
ซ้ายซ้ายเพื่อนดูซ้ายหน่อย
ตรงไหนวะ ในน้ำก็มีอยู่อ่ะเพื่อน อยู่ข้างบนวะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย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 
มีอีกมีอีกมีอีก
อยากรู้อ่ะโลมานี่มันใครวะ อุ้ยเนี่ยเต็มเลย อุ้ย
จะตายจะตาย
โห ผมเนี่ยจะตายแป๊บนึงแป๊บนึงว่ะ สวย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  ในบ้านในบ้านมันจ้องจะเซตระเบิด วิ snipe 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 sniper king นะไอตัวเนี้ยระวังนะอะไรตัวในบ้านอะ snipe snipe ต้อง snipe ยิงมันละ
ในบ้านกระดานในบ้านกระดาน
ดาวดาวดาวในบ้านดาวอะ
จะดาวเพื่อน
สวยตัวไกลมีว่ะ ดาว ในบ้านก็ตาย เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด หลังมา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 ตัวหนึ่งตรงใต้ตุ๊กตาใต้บออยู่อะเห็นปะ
Dia cukup oh dia mau
เอาไปไหนแล้ววะ
Oh, nak ya ini.
หนีว่ะ นี่ไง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 ในวงในวง ซัดกันแล้วตอนเนี้ย ใส่กันลึบลับลึบลับเลยอ่ะเอาเอาหูหวีอ่ะ
โอ้โหเปิดหัวคมคม
เออเออ
อุ้ย
ใจเย็นว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนให้เพื่อนกูตื่นก่อนให้เพื่อนกูตื่นก่อน
มี
เพื่อนมันจะผมสอนได้อ๋อไม่ได้แล้ว พอมันมานี่แล้ว
ดาวละ
ไม่ดาวไม่ดาว ดาวดาวคู่ดาวคู่ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเบลเล่นไปก่อนหน่วงชุบตัวเองอยู่ ขอหาพื้นที่ปั๊มยาแป๊บได้ไหมครับพี่ชาย มาดิ ตรงไหนวะ เกาะเกิดยังกูยังไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ย มีตัวเหมือนเข้าซ้าย มาแล้วไอ้เหี้ย
ของอยู่นี่เม็ดเดียว
ข้างๆกูเลย ปาระเบิดหัวแล้วตอนนี้มา เอาไอ้เหี้ยนี่ ไหนวะ ไหนวะมีตัวหนึ่ง เหี้ยกูหลงเพื่อน กูจะยิงเพื่อนตัวเองนะตอนเนี้ย วนมาฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เออเออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปหาตัวอื่นยิงเหรอวะไอ้เหี้ยนี่มันไม่ตายสักที อีเป็นใครวะ ฮะ แยบติโกโหดกาเจ้าเป็นใครวะ
อุ้ยก็ว้าว
อุ้ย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  มาว่ะข้างล่างข้างล่าง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง กูเปิดหัวอย่างนี้กูนี่สิตายอ่ะ ไหนวะ สองตัวสองตัวไอ้ยสามสามนี่เลย เชี่ยนี่
เดี๋ยวตีนี้แหละ
เชี่ยนี่
ยัดระเบิดเลยพี่ยัดระเบิดเลย
จัดไปจัดไปผมโปรระเบิดอยู่แล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนสายเข้าสายเข้า
งาน
สายเข้าสายเข้า
ผมเพิ่งมา
ไปเด้มึงอ่ะ หัวแตกเลยเหรอวะ
เม็ดเดียว
เฮียมันวิ่งมาจากไหนวะน่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมได้คิวน้อยสุด
เรียกว่าตัวไอ้เฮียแม่ง barrier อยู่ตรงนั้น
ไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ นอกวงมันอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยหาก่อนหาก่อน เอ้ยโลมาสีเทาไม้เขาพังไปแล้วมั้งน่ะฮัลโหล
อ๋อมันอยู่ข้างบนนี่อยู่บนบ้านเปล่า
อยู่ข้างบนเหรอ
โอเคโอเคอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้อะใคร
ผมว่าอยู่ในบ้านนะ
ผมว่าอยู่ข้างในอะ เนี่ยเข้าไปปุ๊บใช่ปะชาร์จเลยไอ้เหี้ยไม่เจอเหี้ยเอ้ย
เจอเลย เจอ
เราเจอนี่
เหี้ยเพื่อนเจอไอ้กูไม่เจอ
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง
ทีหนึ่งเลยอ่ะเพื่อน
โอ้โห ขอบคุณครับโลมาเกมมิ่งเขาเป็นใครวะเสนอตัวมาหน่อยได้ปะ
โหคาริ 2 5คิวเอง
อี